มีโอกาสที่จะแบบปุบปับรับโชค
ครับ อืมอ่าอ่าอ่า
มีบ้านแบบปุบปับฉับพลัน
อ่า สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง
สวัสดีค่ะ โหราวิวัฒน์ค่ะ
โหราวิวัฒน์ อาจารย์จมื่นครับ
อาจารย์พิมพ์ค่ะ การทำนายนี้เป็นการทำนายแบบภาพรวมของชาวราศีกุมประจำเดือนเมษายนนี้นะคะ สามารถดูคลิปนี้ได้ทั้งลัคนาราศีกุมและราศีกุมนะคะ
ชาวราศีกุมนะครับ คือท่านที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคมนะครับ หรือท่านที่ผูกดวงวางลัคนาแล้ว ลัคนาของท่านสถิตในราศีกุม ท่านคือชาวลัคนาราศีกุมครับ แคปชั่นของชาวราศีกุมประจำเดือนเมษายนนี้นะครับ สงกรานต์นี้มีเงินหลายทาง
สงกรานต์นี้ มีเงินหลายทาง เราจะแยกการทำนายเป็นเรื่องที่โดดเด่นและเรื่องที่ต้องระมัดระวังนะคะ
ครับ เรามารับชมรับฟังเรื่องที่โดดเด่นของชาวราศีกุมจากอาจารย์พิมพ์ก่อนเลยครับ
โอเค ชาวราศีกุมเนี่ยนะคะ
อืมครับ
ในเดือนเมษายนนี้นะคะ
อืมครับ
ก็จะมีคนรักเพื่อนเก่า
อืม ครับ
หุ้นส่วนเก่าหรือเจ้านายเก่านะคะจะนำผลประโยชน์มาให้
อืม ครับ
แล้วในเรื่องของคนรักเนี่ยนะคะ
ครับ
คนรักเนี่ยอาจจะมาส่งเสริมหรือแนะนำหรืออะไรเงี้ยทำให้เรามีมีหน้ามีตาโดดเด่นทางสังคมที่เราอยู่นะคะ
ครับ อืม อ่า อ่า
ค่ะ ก็จะมีความโดดเด่นทางสังคมของเรานะคะแล้วก็ส่วนเพื่อนเก่าหุ้นส่วนเก่าหรือเจ้านายเก่าเนี่ย
อ่า ครับ อืม อืม ครับ
จะนำผลประโยชน์มาให้เรา
อ่า
มีข้อเสนอมาให้
อ่า อ่าอ่า
มีผลประโยชน์อะไรที่แบบ เอ๊ะทำตรงนี้ไหม อะไรตรงนี้ไหม
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มี มีช่องทางในการหาเงินมาให้เราตรงนี้นะคะ
อ่า ครับ ก็อาจจะพาเราไปเข้าสังคม หรืออาจจะพาสังคมมาหาเราเลยก็ได้
อืม อ่าฮะค่ะ
อ่าพาคนนู้นคนนี้มาให้เรารู้จัก หรือพาเราไปรู้จักคนนู้นคนนี้ ซึ่งมันเป็นผลประโยชน์กับเราโดยตรง
ถูกต้องค่ะ
อ่า
ถึงจะว่ามีคนนู้นคนนี้เข้ามาชักชวนทำผลประโยชน์
อืม
แต่อย่างไรเสียต้นเดือนเนี่ย
อืม
รายได้ต่างๆที่มันเข้ามาเนี่ย มันมาจากตัวเองที่สร้าง
อืม อ่า ที่ทำไว้ใช่ครับ
โดยตรงเลยที่เราทำไว้
อืม
สร้างโดยตรงเนี่ยมันมาจากตัวเราเอง
ใช่ครับ
มันยังไม่ใช่มาจากตรงสิ่งที่เขามาเสนอ
อืม ครับ
นะคะ จวบจนปลายนั่นแหละ
อืม พอปลายเดือนครับ
นะคะอืมพอปลายเดือนถึงจะมีรายได้เพิ่มขึ้นมาจากตรงโครงการงานที่วางกันไว้ที่ทำร่วมกับคนอื่นไว้
อืม อ่าอ่าอ่า อ่า ครับ
เนี่ยค่ะ มันถึงจะค่อยได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากตรงนั้น และอีกเรื่องนึงนะคะที่เป็นเรื่องดีๆก็คือ
ครับ อืม
มีข่าวดีจากต่างประเทศ
ครับ
จากทางไกลแดนไกลนะคะ
อืมครับ
หรืออีกมุมนึงเนี่ยก็ในสังคมที่คุณอยู่ที่คุณทำงานอยู่เนี่ยนะคะ
อืม ครับ
ร่วมกับเพื่อนฝูงร่วมกับ
อืม
คนที่อยู่กับคนหมู่มากเนี่ย
อืม
คุณจะมีภาษีสังคมดีขึ้น
อืม
มีหน้ามีตาโดดเด่นขึ้น
อืม
อาจจะได้เลื่อนตำแหน่งหรืออะไรอย่างนี้ขึ้นมาตรงนั้นทำให้ตัวเองเหมือนโดดเด่นกว่าสิ่งที่เป็นนะคะ
อืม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  อ่า อ่าอ่า
ในช่วงเดือนเมษายนนี้ค่ะ
ครับ สมมุติว่าคุณทำงานประจำ คุณก็มีเกณฑ์ได้รับการผลักดัน
อืม
การโปรโมท การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับ
ถูกต้อง
ทำให้ภาษีทางสังคมเราเนี่ยมันมากขึ้นมันชัดเจนขึ้น
อ่าใช่ใช่ค่ะ
อ่า ครับผม
ค่ะ ค่ะแล้วมาอีกเรื่องหนึ่ง
อ่าครับ
ในเรื่องของบ้านช่องนะคะสำหรับคนที่ยังไม่มีบ้านมีโอกาสที่จะแบบปุบปับรับโชคมีบ้านแบบปุบปับฉับพลันในเดือนนี้ก็ได้เผลอๆแบบไอ้ที่ผ่านมากู้มาตลอดเพิ่งจะมาได้เอาช่วงนี้ก็ได้นะคะที่แบบอยู่ดีๆก็มีเข้ามาแบบเราก็ไม่ทันคาดคิดว่ามันจะต้องได้หรือมันจะต้องมีขึ้นมาหรือบางทีคุณอาจจะกลับบ้านไปแล้วคุณแม่
อืม ครับ อืมอ่าอ่าอ่า อ่า อ่า อ่าอ่าครับ อ่าอ่า ครับ อ่า
นะอะไรอย่างเงี้ยเอาที่ไป
ทรัพย์สินมรดกอะไรเงี้ย
เออเอาที่ไปไปปลูกบ้านอะไรอย่างเงี้ยใช่อะไรประมาณนี้ค่ะ
อ่าไปต่อยอดอะไรเงี้ย อย่างอย่างกรณีคนที่ไม่มีบ้านจะได้บ้านแบบปุบปับอย่างที่เจ๊พิมพ์บอกนะครับ
อ่าฮะใช่
ไม่ใช่ว่าแค่คนที่ไม่มีนะคนที่มีก็มีเกณฑ์เหมือนกันโชคลาภเรื่องพวกนี้คุณอาจจะเดินไปเที่ยวห้างแล้วเขาจับรางวัลกันอยู่คุณอาจจะเอานะสักหน่อยจับมาได้บ้านหลังนึง
ใช่ ได้เฉยเลย
<laughs> ได้เฉยเลยก็มีเกณฑ์
บ้านพร้อมที่ดินหรือคนที่มีบ้านอยู่แล้วเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่จะขยับขยายให้มันใหญ่โตหรูหรา
อืม ครับ ใช่
กว้างขวางขึ้นก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะตรงนี้ค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ในเรื่องดีๆอีกเรื่องหนึ่งนะคะคุณเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้เซ็นเอกสารมีเกณฑ์ที่จะได้เซ็นสัญญาซื้อขายได้เซ็นสัญญาต่องานต่ออะไรกันเนี่ยแต่อาจารย์พิมพ์อยากจะแนะนำว่าให้พยายามดึงเกมให้ไปหลังวันที่สิบเก้าแล้วค่อยคอนแทคสัญญากันค่อยๆเริ่มเซ็นสัญญากันนะคะ
อืมครับ อืม อืม อืมครับ อืม อ่า อืมครับ ก็คือเป็นจังหวะที่ดีในการเซ็นสัญญานะครับ
ใช่ใช่ ดาวอยู่ในมุมที่ดีค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็อันนี้คือเรื่องดีๆทั้งหมดนะคะของชาวราศีกุมนะคะแล้วก็คราวนี้เรามาดูกันว่าในเรื่องที่ควรระวังของคนราศีกุมเนี่ยเมษายนนี้มีเรื่องอะไรบ้างเดี๋ยวอาจารย์จมื่นจะแนะนำให้
อืมครับ ครับ อ่ะ เรื่องแรกเลยเรื่องการทำธุรกรรมทำสัญญาอะไรอย่างที่อาจารย์พิมพ์บอกนะครับว่าช่วงต้นเดือนเป็นช่วงที่ชาวราศีกุมไม่ควรทำนิติกรรมสัญญาอะไรทั้งสิ้น
อ่าค่ะ
อ่า จำเป็นที่จะต้องยกไปหลังวันที่สิบเก้าการทำนิติกรรมสัญญาอะไรก่อนวันที่สิบเก้ามีเกณฑ์การถูกเอาเปรียบ
อืม
การเสียหายโดยเฉพาะถ้าทำนิติกรรมสัญญาอะไรกับเพื่อนกับคนในสังคมโดยเฉพาะสังคมใหม่ๆมีเกณฑ์ที่จะถูกเอาเปรียบเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจเอาเปรียบหรอกแต่สถานการณ์ในภายภาคหน้ามันจะทำให้เราเสียเปรียบรวมถึงเราจะลากเพื่อนเราคนรู้จักเราคนรักเราหรือใครก็ตามที่ร่วมกับเราเนี่ยพากันไปเสียด้วย
อ๋อ อือหือ อืมโดนโดนหางเลขไปด้วยอือหือ
นะครับ ใช่ เพราะฉะนั้นถ้าจำเป็นจริงๆก็ให้มีการตรวจสอบหลายๆรอบหน่อย
อือหือ
นะครับถ้าไม่จำเป็นหรือว่าเลื่อนได้ขยับได้ก็หลังวันที่สิบเก้าดีที่สุด
อือหือ
ในเรื่องของการเงินการลงทุนนะครับ
อืม
เราไม่ได้บอกว่าไม่ควรลงทุนนะครับแต่ว่าทั้งเดือนน่ะสามารถลงทุนได้แต่เพียงแต่ว่ามันจะกลับกันนะการเซ็นสัญญาควรไปเซ็นช่วงปลายเดือนแต่การลงเงินอย่าลงเงินช่วงปลายเดือนนั่นก็หมายความว่าถ้าเซ็นปลายเดือนให้ขยับไปที่เป็นส่วนตัวของคุณเองที่ไม่ได้ร่วมกับคนอื่นนะครับ
ใช่ อ่าฮะ อืม อ่าฮะ จังหวะไหนดี
แนะนำว่าจ่ายในช่วงของต้นเดือนดีกว่า
อ๋ออืมค่ะ
การทำสัญญาในช่วงปลายเดือนคุณก็ไปเคลียร์กันให้เดือนหน้าอะไรก็ว่าไปนะครับแต่การจ่ายส่วนตัวที่
อือหือ อือหือ
เป็นผลประโยชน์ส่วนตัวจริงๆ
ค่ะ
ให้รีบจ่ายตั้งแต่ต้นเดือนใช่เพราะถ้าไปจ่ายในช่วงปลายเดือนมันมีโอกาสที่จะไม่ได้เสียนะ
ถ้าต้นเดือนอืม ได้ไม่ไม่มากพอ
ได้ไม่ได้ไม่มากพอที่ตัวเองอยากจะได้เออ
อย่างที่เรา โอเค อ๋อ
นะครับมันจะมีเกณฑ์แบบนั้นนะครับแต่ว่าเสียหายอะไรไหมก็ไม่ได้ขาดทุนหรอก
ค่ะ โอเค
แต่มันจะเสียความรู้สึกว่าเฮ้ย
เราควรได้มากกว่านี้
ก็คุยกันไว้อย่างนี้อ่ะเออฉันลงร้อยนึงฉันต้องได้ห้าสิบ
อืม อืม
เอาไปเอามาทำไมมันเหลือห้าบาทวะ
<laughs>
<laughs> เอออย่างงี้มัน
โอ้ต่างกันเยอะนะคะสิบกับห้าบาทเนี่ย
มันใช่มันก็มันไม่ได้ขาดทุนแต่มันมันเสียตรงความรู้สึกนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือบุตรหลานบริวารนะครับ
อ่า ค่ะ อ่า
บุตรหลานบริวารที่เก่งและโดดเด่นมีโอกาสที่จะตีจากเราบริวารที่มากฝีมือที่มีความสามารถมากๆเขามีโอกาสที่จะโบยบินไปจากเรานะครับอันนี้พิจารณาว่าการไปของเขามันทำให้เราเสียหายไหม
อืม อืม อืม
ทำให้เราเกิดเรื่องเกิดราวทำให้ต้องถึงขั้น
ก็มีผลกระทบกับงานเราไหม
มีผลกระทบมากไหมใช่ครับเพราะฉะนั้นลองดูถ้าการไปของเขาแล้วไปเติบโตเราควรสนับสนุนแต่ถ้าเขาไปณขณะที่เรา
อืมอืม อืม
ต้องพึ่งพาเขาคุยกันก่อนเจรจากันก่อนยื้อไว้ก่อนขอให้เขาช่วยก่อนนะครับแต่ว่ามันมีเกณฑ์การสูญเสียบริวารตรงนี้แน่ๆนะครับแต่ว่าก็ต้องพิจารณาดูนะครับ
อืมอืม อืม ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งก็คือ ญาติพี่น้องคนใกล้ตัวนะครับโดยเฉพาะเพื่อนเก่าที่อยู่กับตัวเองเน้นนะครับว่าเพื่อนเก่าที่คบกันมานานแล้วจะอยู่กับตัวเองการที่คุณวุ่นยุ่งทำนู่นทำนี่จนเผลอลืมเขาบ้าง
อ่า อ่าฮะ
นะครับระวังให้ดีนะครับเขาจะไม่แค่เรียกร้องให้คุณสนใจแต่เขาอาจจะแทงคุณได้ แทงในที่นี้คือแทงข้างหลังสร้างปัญหาให้คุณได้นะครับเพราะฉะนั้น
อืม ข้างหลัง อืมอืม ยิ่งกว่าเรียกร้อง
ใช่ยิ่งกว่าเรียกร้องถ้ามีเคสอย่างนี้ผมแนะนำว่า ตัดให้ขาดเลยชับชับชับ
ชับชับชับ
สุดท้ายก็คือสุขภาพสุขภาพนะครับความคิดความกังวลความเครียดเครียดมากจนเกินไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าคิดมาก มีปัญหาทันทีแต่ถ้าไม่คิดไม่เป็นไรถาไม่เครียดไม่เป็นไรใช่แต่ถ้าเครียดปุ๊บระบบย่อยระบบทางเดินอาหารระบบทางเดินหายใจรวนนะครับไวรัส
ป้ล่อยวาง อือฮึ ค่ะ
ในลำไส้ไวรัสลงกระเพาะเกิดแน่ๆครับ
อือฮึ
อาหารเป็นพิษ
แปรปรวนหมดเลย
อืมใช่ระบบ
มาจากที่เราเครียด
ระบบการย่อยทั้งหลายจะแปรปรวนรุนแรงไหมไม่รุนแรงแต่ก็รำคาญแหละเออเป็นกรดไหลย้อนเงี้ยรำคาญไหมรำคาญจุกแน่นในหน้าอกนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเครียดถ้าไม่เครียดก็ไม่เป็น
ค่ะ อืมอืม แล้วก็ในเดือนเมษายนนี้นะคะอาจารย์พิมพ์ขออวยพรให้ชาวราศีกุมนะคะดังแคปชั่นเลยมีช่องทางในการหาเงินมาหลายทางมีเงินไหลเข้ามาจากทางนู้นทางนี้ไปทางไหนก็มีแต่เส้นทางการเงินทั้งนั้นเลยที่ดีๆด้วยนะคะ
โอเค ครับ ครับ อืม ใช่ ครับ อ่าครับ ครับ อืมครับชาวราศีกุมนะครับไม่ว่าจะไปสถานที่ไหนสังคมไหนก็มีแต่คนรักคนหลงคนนิยมชมชอบนะครับ
ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจตรวจดวงชะตาแบบเจาะลึกแบบส่วนตัวนะคะแบบว่าเราจะแก้ตรงนู้นแก้ตรงนี้ได้อย่างไรบ้างช่วยดูให้ละเอียดให้หน่อยนี่เลยนะคะ
ครับ ครับ อืม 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 ครับ
ท่านสามารถติดต่อมาได้ตามลิงก์ข้างล่างนี้เลยค่ะ
ครับผมอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องของเรานะครับ ท่านสามารถร่วมสนับสนุนนะครับช่องของเราได้ด้วยการกดขอบคุณนะครับในช่องทาง YouTube และส่งดาวได้ในช่องทาง Facebook ครับ
แล้วถ้าท่านอยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ
ครับ
สามารถแนะนำมาใต้คอมเมนต์นี้ได้เลย แล้วเจอกันใหม่ในเดือนหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ